ครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้พวงมาลัยนะครับตก เอ่อข้างละครึ่งเฟืองนะครับผมไม่ถึงเฟืองครึ่งเฟืองก็จะอยู่ประมาณหนึ่งสี่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้มันจะตกครึ่งเฟืองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะถอดพวงมาลัย มาให้เพื่อนๆดู นี่เข้าตรงกลางนี้มันไม่เข้าใช่ไหมครับเห็นไหมเข้าตรงกลางนี้มันก็ไม่เข้า เห็นไหมเข้าตรงกลางมันก็ไม่เข้า นี่นี่มันก็จะตกข้างละครึ่งเฟืองเขาเรียกว่าข้างละครึ่งเฟืองนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นี่มันก็ตกอีกครึ่งเฟือง แล้วนี่ก็ แล้วก็นี่ก็อีกครึ่งเฟืองเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะตกเท่าๆกันเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะตกเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราจะไม่สามารถที่จะเสียบเข้าไปกลางๆอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ตรงเพื่อนๆก็จะแก้ฝั่งไหนก็ได้อ่าสมมุติเพื่อนๆเอามาซ้ายอ่ามาซ้ายอย่างนี้เพื่อนๆก็ขันพวงมาลัยไปทางซ้าย สมมุติถ้าเพื่อนๆเอามาขวาเนี่ยมันตกเท่าๆกันเนี่ยเพื่อนๆก็ล็อกได้เลยข้างบนเนี่ยล็อกได้เลยเพราะว่ามันมันไม่สามารถที่จะแก้ให้ตรงได้ข้างบนนี่ก็คือแก้แบบหยาบๆเดี๋ยวเพื่อนๆไปดู การแก้ข้างล่างนะครับผมตอนนี้มันก็ตกครึ่งเฟืองนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้คือครึ่งเฟืองครึ่งเฟืองก็คือ ข้างละครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ใช่แล้วปะ เพื่อนครับ เพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เมื่อกี้เราก็ต้องมาขีดอย่างนี้ให้มันตรงนะ นี่ขีดตรงนี้ให้มันตรง แล้วก็ขีดตรงนี้ให้มันตรง ในลักษณะเหลี่ยมน็อตนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่มันตกขวานะครับตกขวามันต้องขันลงนะเพื่อดันล้อให้ไปขวาแล้วพวงมาลัยก็จะดันไปฝั่งซ้ายตกขวาหนึ่งสี่นะครับผม หนึ่งสี่หนึ่งสี่นี่มันเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหม อีกครึ่งเหลี่ยมจะอยู่ตรงนี้ เอ่อ คันชักนี่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับการแก้คันชักเนี่ยก็คือเอ่อพวงมาลัยเนี่ยเอ่อแกนคันชักเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับผมจะแบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือ เอ่อตกครึ่งเฟืองก็คือหนึ่งสี่นะครับผมเพราะมันแบ่งเป็นสี่ส่วน แกนเนี้ยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนโอเคแล้วผมก็จะทำการขันลงมาให้ตรงกับแกนนี้นะ ทีนี้ผมจะทำการขันมาหนึ่งสี่แล้วเราจะไปลองกันว่ามันตรงไหม นั่นคือการตกครึ่งเฟือง มันจะตรงข้ามนะเพื่อนๆนี่มันจะตรงข้ามตรงนี้แล้วก็จะมาตรงกับตรงนี้ ก็คือเหลี่ยมหนึ่งกับอีกครึ่งเหลี่ยม อันนี้คือหนึ่งสี่โอเค อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน ครับก็จะมาข้างซ้ายนะเพื่อนๆนะ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนเดิมครับผม ก็ mark เลย mark ไป mark ให้มันตรงกัน นี่นี่ก็คือเหลี่ยมหนึ่งนะเพื่อนๆนะเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็ไอ้ตรงนี้ครึ่งเหลี่ยม นี่เห็นไหม นี่ครึ่งเหลี่ยมแล้วขันลงมานี้ ก็อย่างที่ว่านะพวงมาลัยเนี่ยไอ้แกนเนี่ยมันจะแบ่งสี่ครับแบ่งเป็นสี่ส่วน อันนี้คือเหลี่ยมเหลี่ยมน็อตเนี่ยเอาเหลี่ยมน็อตเป็นเกณฑ์เลยมันง่ายดีครับแล้วก็เล็งเล็งมาครึ่งอีกครึ่งเหลี่ยม ก็คือขันลงนะเพื่อนๆนะดึงล้อไปฝั่งนู้น โอเคเดี๋ยวผมจะทำการขันนะ เพื่อนๆต้อง mark ไว้ทุกครั้งนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเลื่อนไปตำแหน่งอื่นนะครับ ถ้าว่าไปตำแหน่งอื่นมันโอกาสที่จะ ทำให้อันนี้ก็ตรงแล้วนะครับเห็นไหม นี่ตรงแล้ว เดี๋ยวมันจะทำให้รถ หน้ายางมันหุบหรือบานออกมาได้มันจะทำให้รถกินยางโอเค stop ไปเลยครับ ครับวิธีแก้พวงมาลัยก็ต้องแก้อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าวิธีการมันก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่คือทำกับรถให้ดูเลยว่ามันแก้ยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะตรงไหม โอเคต่อไป